งานวันนี้ก็เป็นสมัชชา สุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่สี่นะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกระบวนการสมัชชาสุขภาพเนี่ยอันนี้เป็นบทบาทโดยพรบสุขภาพแห่งชาติสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยมีหน้าที่นะในการจัดสมัชชาสุขภาพซึ่งเรามีทั้งสามรูปแบบสมัชชาสุขภาพแห่งชาติสมัชชาสุขภาพพื้นที่แล้วก็สมัชชาสุขภาพเชิงประเด็นนะครับวันนี้ก็เป็นสมัชชาสุขภาพเชิงพื้นที่นะครับก็คือในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งแม่งานหลักนี่เป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ว่าชัชชาติท่านปลัดพันธนีนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้เราเริ่มตั้งแต่เช้านะครับเช้าเราก็มีออกกำลังกายก่อนนะแอโรบิกแล้วเราก็มาเดินสร้างสุขต่อเดี๋ยวเราต่อด้วยอิ่มบุญอีกนะครับแล้วก็ในเวทีทั้งวันนะฮะวันนี้จนถึงเวลาทุ่มกว่าๆเนี่ยจะมีประเด็นสำคัญอยู่หลายเรื่องที่ให้พี่น้องได้มามีส่วนร่วมนะครับในในเรื่องแรกก็เป็นตัวพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมินะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้นะครับที่จะดูแลสุขภาพของคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็อันที่สองก็เป็นเรื่องการจัดการพื้นที่สาธารณะนะครับเพราะตรงพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันว่าทำยังไงให้ได้เป็นพื้นที่สาธารณะจริงๆนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องการ การมีส่วนร่วมความเห็นของทุกภาคส่วนนะเพราะว่าบางทีแต่ละเรื่องก็อาจจะมีคนมีผลกระทบบ้างอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เราต้องอาศัยกระบวนการพูดคุยกันแล้วก็ตกลงร่วมกันนอกจากนั้นอันที่สามก็จะเป็นเรื่องการจัดการหาบเร่แผงลอยแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจปลอดภัยภายใต้ความหลากหลายนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งเราจะมีธรรมนูญสุขภาพกรุงเทพมหานครนะซึ่งเป็นเรื่องข้อตกลงร่วมกันที่จะว่าชาวกรุงเทพมหานครทุกภาคส่วนเนี่ยจะมีเป้าหมายมีกติกามีข้อตกลงร่วมกันอย่างไรเพื่อที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ ให้เป็นมหานครแห่งโอกาส และความเป็นธรรมเพื่อสังคมสุขภาวะอย่างแท้จริงนะครับเพราะงานวันนี้ก็มีความสำคัญมากๆแล้วก็นอกจากเรื่องกระบวนการนโยบายสาธารณะกระบวนการต่างๆที่ว่าแล้ว ยังมีให้ มาชิมมาช็อป มาเช็คสุขภาพนะครับแล้วก็บริการอื่นนะมีทำหมันสุนัขแมวอะไรต่างๆเป็นกิจกรรมหลากหลายมากนะครับเพราะอยากให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสแวะมานะครับ